มึงเอาบานพี่น้อง มึงครับมึง พี่น้องมึง โอ้ โอ้ โอ้จะยักก็เดิน เอ้ย สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง เพทาย Channel ว้าว โหดแท้ละเอ้า เห็นไดพี่น้อง วันนี้ได้มาเยือนถิ่นอุบลครับโอ้ ตามออกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ วัดที่เต้า <laughs> ครับพี่น้องวันนี้อยู่กับ M8808 กับต่อต้อมรถไถครับพี่น้องแล้วก็ M9540 เสียปอนนะครับ ช่องปอนรถไถนะครับผม แล้วก็อยู่กับยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้อง เสียเบียร์อุบล นะครับผมมีแต่ ยูทูบเบอร์มาพ่อกันครับมื้อนี้โอ้มันขนาดแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ มึงไม่ได้ต่ำตอนนี้หรอกจักกี่ทายกันได้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ แรงแท้ล่ะ โอ้ยออกแล้ววะพี่น้องออกง่ายนะครับ โอ้หักเกี่ยวบอกเงาเลย ระวังเลยหัวหน้าระวังระวังเฮ้ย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  นะครับ เสียเบียร์บนอยู่ฝั่งขวานะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายพี่น้องแจ็คกีทายขั้นไหนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มือนี่ ฮะ ถ่ายเทียละขั้นก่อนก็ได้ครับผม ฮะ คุณเล่นกับต้นไม้แท้ละครับ หัวหน้า โอ้ มือนี่ โอ้สมคำล่ำลือเลยครับพี่น้อง ไปฮอดมาถึงครับพี่น้องอุบลราชธานี นี่ครับสองคันนี่เขาว่าตัวตึง ตัวตึงอุบลราชธานีนะครับ โอ้โห โอ้ ตายตายตายมาเนี่ยตาย ตายแล้วพี่น้องมาเนี่ย มาพ่อของแท้เขาแล้วครับผม นี่ครับ เขาว่าคนแรงก็รถครับทีมงานเนี่ยเขาว่าโอ้ เมืองพี่น้องต้นไม้ต้นบักไงพี่น้อง ตอนนี้กำลังปาดหน้าครับผมสงสัยจะเอาต้นนี้ออกครับ ต้นนี้ยังน้อยเนาะ ต้นซาดหรือต้นนี้ยังนี่แหละครับ เนี่ย โอ้แม่นต้นซาดเนาะ โอ้ โหดอีหลีครับผม เอาพี่น้องเดี๋ยวกำลังปาดห้าอยู่ครับผมตามไปเรื่อยๆครับผม โอ้พี่น้องอย่าหางต่ำหมดเลยวะนี่แม่ โอ้มีแต่ขั้นโหดๆแต่พี่น้องเนี่ยเอาแง่เข้ามาบ้านนี่ เฮ้ยเสียปอนครับ M9540 ระวังกกไม่แห้งเลยมันจะล้มทับด้วยหัวหน้าเอ้ย โอ้ มีแต่ขั้นโหดๆ โอ้ มึงพี่น้องมึง เป็นเหตุแนวใด ต้นไม้สองต้นแย่งกันไถบัดนี่ โอ้ยจะพอปันใดหรอกเว้ย โอ้ อาจจะเป็นกก มึงใบก็ยังกกบกนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าหากว่าแมนเขาเอิ้นต้นซาดบ่ ต้นซาดหรือต้นกุ่งนี่แหละไม่แน่ใจนะครับผม จะไปสวนมันเด้มันจะหาขับหลังค่าได้น่ะนะ <laughs> เอา ไปจังไดไปจังไดมาจังได โอ้ โอ้สมคำลำลืออีหลีพี่น้อง รถไถสองคันนี่ บ้าพลังนะครับคนแรงก็รถนี่แหละเขาว่า มาแล้วมาแล้ว จังได เลยหางต่ำบ่ มึงพี่น้องมึง หางอยู่บ่ กูจะต่ำก็แข่งลงก่อน เฮ้ย โอ้เกือบมันหากันเกือบมันล่มมาใส่รถครับพี่น้องเลย โอ้อันตรายเลยพี่น้องเฮ็ดก็ไม่แห้ง เอาเขาจะเฮ็ดแนวใดครับพี่น้องมาติดตามมาชมกันครับผม คุณ โอ้ คันผู้เทงโหดบาทหนึ่ง นี่แต่คันโหดครับพี่น้อง นี่แหละเขาว่า สองคู่หูพ่อกันอีหยังสิเกิดขึ้นพี่น้อง <laughs> ผมก็ว่าไม่แต่ความบรรลัยแล้วเกิดขึ้น <laughs> โอ้มาแถวนี่ก็จะขับรถแห้งกันนี่ดีครับผม นี่ครับ เสียงมิตรคันลั่นๆครับพี่น้องเอ้ย M95 กับ M8808 ครับผม แต่งต่ำมาแล้วทั้งคู่พี่น้อง พร้อมแรงมาสั่นพร้อมพังมาสั่นเพิ่นว่า พร้อมพังแต่ว่าบ่พังนะพี่น้อง ครับไปใส่อีกบาทนี่ ไปแล้วครับผมเอา สีดันบ่ ปกติก็บ่ค่อยเห็นดันนะปกติก็ค่อยเห็นคือเห็นแต่อัน <laughs> เอาแต่หาง <laughs> ปกติเห็นใส่แต่หางอะ ปกติเห็นใส่แต่หางอัน ต่ำต้นไม้นะพี่น้อง โอ้ ไปมีดเพิ่นก็ม้วนดินดีแท้ล่ะ โอ้น่าจะใส่หางคือเก่าเหรอครับมึงเนี่ยเพราะว่าเอาดินกองไปไกลซะเหลือเกิน เพราะว่าทางอุบลเพิ่นว่าสองคนนี่ ล้มต้นไม้มักใส่แต่หางว่าซั่นเขาจะว่า ตีวงแล้วพี่น้องตีวงแล้วเอา เน็กมันเอาบาดนี่ โอ้จะควรจะไปทายทางไหนพี่น้องต้นไม้มันต้นไงครับ เอาลองมึงพี่น้อง ใส่หางก็ใส่หางแต่ว่าผมสิแล่นรถทันบ่ล่ะ โอ้ใส่หางอีหลีครับ โอ้ โอ้ โอ้โหจะเอา โอ้บ่เคยพอครับผมบ่เคยพอ เอ้า มาหอดอุบลเทื่อแรกก็เจอของเด็ดเลยพี่น้องเอ้ย เอาปาดต่อปาดต่อ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ หนังชีวิตครับผมชมกันยาวๆ โอ้โห เฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้ เอ้ย ส่งซิกกันแล้วว่าท่านเฮ็ดจังได ส่งซิกกันแล้วครับผม สงสัยสิมีหยังเสื้อไผ่ให้เฮามึงหรือเปล่า สองคนนี้เขามาคิดอีหยังแบบที่คนอื่นเขาไม่เฮ็ดกันนะ <laughs> เบิ่ง มาครับผม95 95หลบไป เดี๋ยว M8808 จัดให้ว่ากัน โอ้คิดจังไหนครับผม มึงครับผมพันจะเฮ็ดหยังบานพี่น้อง หามองอยู่แต่ไม่เฮา <laughs> เคยเห็นบ่พี่น้องเอา มึงเอาบานพี่น้อง มึงครับมึง พี่น้องมึง โอ้ มึงความโหดมึงความโหดของสองคนนี้พี่น้อง <laughs> เมื่อสองคนเจอกัน ความมันอะไรมันก็เกิดขึ้นนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ บ่เคยพอบ่เคยเห็นเอาหางต่ำแล้วก็อีกขั้นหนึ่งต่ำมาเนี่ย โอ้ ตัดไป โอ้ล่มแล้วล่มแล้ว ล่มแล้วล่มแล้วล่มแล้วโอ้ โอ้ โอ้ โหเสีย โอ้ เป็นไงล่ะ อ๋อเด็กเด็กเอาเด็ก ลงแล้วลงแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด บ้าอีหลีพี่น้อง มันจะขึ้นได้วะล่ะเนี่ยโอ้ โอ้พี่น้องแม่มันเป็นต้นน้อย เฮ้ย เป็นไงพี่น้องต้นบักใหญ่เลย นี่แหละพี่น้องเขาว่ารถพังไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับผม โอ้ยโหดอีหลี เสียปอนมาซ่อมกูก็ซ่อมผู้เดียวตัวพระท่านมึงมีผู้ใดมาซ่อมซอยกูดอกคนว่า <laughs> เงินเราจะทำยังไงก็ได้ว่างั้นโอ้เอาจัดไปโอเค เอาที่เจ้าสบายใจรถ เอาครับพี่น้องล่มแล้วครับพี่น้อง <laughs> โหดของเพื่อนนี่เลยครับผม โอเคครับพี่น้องได้ตามกันต่อครับผมในทริปต่อไปนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม